ตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ปัญญาประดิษฐ์ มันเป็นแค่การต่อสู้ตัวต่อตัวหรือมีการต่อสู้แบบทีมหรืออะไรทำนองนั้นบ้างไหม ยังครับการแข่งขันครั้งนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือหุ่นจักรกลและปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ทั้งสองแบบเป็นการแข่งขันแบบรายบุคคลนี้เป็นการแข่งขันทั่วทั้งสหพันธ์และการแข่งขันจะแบ่งตามแต่ละพื้นที่การแข่งขัน จากนั้นจะมีรอบชิงชนะเลิศว่ากันว่าปรมาจารย์วิญญาณทุกคนที่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้จะได้รับรางวัลที่ค่อนข้างดี รางวัลสำหรับผู้ที่สามารถเข้าถึง สิบหก อันดับแรกนั้นน่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น ว่ากันว่าแชมเปี้ยนคนสุดท้ายสามารถรับทรัพยากรทั้งหมดเพื่อสร้างได้โดยตรงหุ่นยนต์ระดับสีแดงหรือชุดเกราะต่อสู้สี่ตัวละครที่ทำจากโลหะหลอมท้องฟ้านี่จะท้าทายสวรรค์ เครือข่ายการต่อสู้ดวงดาว ทั้งวูหลินมองดูข้อมูลที่ส่งโดยซูยี่และอดไม่ได้ที่จะแสดงความประหลาดใจในสายตาของเขา เทคโนโลยีล่าสุดที่พัฒนาโดยสหพันธ์สามารถใช้เพื่อเข้าสู่เครือข่ายการต่อสู้ดวงดาวเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้จำลองผ่านอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เรียกว่าห้องโดยสารการต่อสู้ดวงดาว สถานการณ์เฉพาะดูเหมือนจะค่อนข้างคล้ายกับแท่นขึ้นสู่สวรรค์ของเจดีย์ถ่ายโอนวิญญาณ อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในสถานที่เหมือนกับแท่นวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์แต่ยังไม่มีฟังก์ชันการขึ้นสู่สวรรค์ของแท่นวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์และไม่ขัดแย้งกับหอคอยวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์ ประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดคือ Soul Master และ Master เมชาทุกคนสามารถต่อสู้และแข่งขันกันเองบนแพลตฟอร์มเดียวกัน เครือข่ายการต่อสู้ดวงดาวทั้งหมดเพิ่งได้รับการพัฒนาและว่ากันว่าจะมีการอัปเกรดต่อไปในอนาคต ภารกิจของซูยี่สำหรับถังวูหลินคือการเข้าร่วมการแข่งขันการเข้าสู่สามอันดับแรกคือเป้าหมายภารกิจของเขา มุมปากของถังวูหลินกระตุกเดิมทีเขาคิดว่าแม้ว่างานจะยากแต่เขาควรจะทำมันให้สำเร็จอย่างไรก็ตามเมื่อดูสถานการณ์บนเครือข่ายการต่อสู้ดวงดาวความมั่นใจของเขาก็ลดลงมาก ระดับโต้หลัวและต่ำกว่า กล่าวคือผู้เชี่ยวชาญในระดับแปดวงแหวนก็สามารถเข้าร่วมได้เช่นกันต่ำกว่าชุดเกราะต่อสู้สามคำเหรอ ผู้มีอำนาจหลายคนในระดับโต้หลัวและแปดวงอาจยังคงสวมชุดเกราะต่อสู้สองคำ เมื่อความแข็งแกร่งของพวกเขาเพิ่มขึ้นพวกเขาสามารถแข่งขันกับระดับสุดยอดโต้หลัวได้ นี่คือการต่อสู้ทั่วทั้งทวีปแม้ว่าเขาจะมีความสามารถแต่เขาก็ไม่มั่นใจพอที่จะอยู่ยงคงกระพันในระดับโต้หลัวหรือต่ำกว่าอย่างแน่นอน จุดประสงค์ของซูยี่ในการให้เขาเข้าร่วมในการต่อสู้เครือข่ายการต่อสู้ดวงดาวนั้นง่ายมากคือเพื่อปรับปรุงความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาและปรับอารมณ์ตัวเองด้วยการเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง ทั้งวูหลินตระหนักดีถึงสิ่งนี้แต่เป้าหมายของงานนี้สูงเกินไปถ้าเป็นหกสิบสี่อันดับแรกทั้งวูหลินมั่นใจว่าเขายังสามารถต่อสู้ได้ สามอันดับแรกลองดูสิ การขาดความมั่นใจในตนเองไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้เขามีความกล้าหาญมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า กระท่อมดวงดาวได้ถูกย้ายไปยังหอพักของเขาโดยตรงหอพักของถังวูหลินไม่ใช่หอพักก่อนหน้านี้อีกต่อไป แต่ย้ายไปที่แคมป์เทพโลหิต สมาชิกที่ไม่ใช่พนักงานของแคมป์อาศัยอยู่บนพื้นเหนือสภาพความเป็นอยู่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงและเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานที่สุดแต่ใหญ่กว่า อย่างไรก็ตามตอนนี้สถานที่ที่ใหญ่กว่านี้ถูกครอบครองโดยกระท่อมดาวทั้งหมด สิ่งนี้ใช้พื้นที่แปดตารางเมตรมันเหมือนกับโลงศพที่ขยายใหญ่ขึ้นเล็กน้อยและดูซับซ้อนมากราคาน่าจะค่อนข้างถูก สิ่งนี้ไม่ได้มีเฉพาะในกองทัพเทพโลหิตเท่านั้นแต่ยังอยู่ในกองทัพด้วย นอกจากนี้ถังวูหลินยังกล่าวอีกว่าหลงยูเซียกล่าวว่ากองทัพเป็นคนกลุ่มแรกที่ทดลองใช้เครือข่ายการต่อสู้ดวงดาว อย่างไรก็ตามภายในกองทัพมีกระท่อมดาวเพียงห้าสิบดาวเท่านั้นว่ากันว่าราคาของสิ่งนี้สูงมากและมันไม่ง่ายเลยที่จะขนส่ง Star Cabin ในลีเจียนไม่รับจองและสามารถใช้ได้เฉพาะในคิวเท่านั้นคนแน่นทุกวัน ดังนั้นหลงยูเสียจึงไม่เคยพาถังวูหลินไปที่นั่นมาก่อน ดังนั้นเมื่อถังวูหลินเห็นกระท่อมดาวแยกออกไปในหอพักของเขาเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยคนหนึ่งสามารถเพลิดเพลินกับห้องโดยสารระดับดาวได้ด้วยตัวเอง ทุกวันนี้ เมื่อเทคโนโลยีล่าสุดเพิ่งได้รับการพัฒนาก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องประดับที่หรูหราอย่างแน่นอน มาลองกันก่อนการลงทะเบียนได้เริ่มต้นแล้วและการแข่งขันระดับภูมิภาคจะจัดขึ้นในอีกสองวันก่อนการแข่งขันระดับภูมิภาคจะเริ่มคุณต้องลงทะเบียนให้เสร็จสิ้นจากนั้นจึงทำความคุ้นเคยได้ ถังวูหลินกดปุ่มเพื่อเปิดห้องโดยสารดวงดาวและเข้าไปข้างใน โครงสร้างภายในของสิ่งนี้ซับซ้อนมากอย่างน้อยก็ซับซ้อนกว่าแท่นเสด็จสู่สวรรค์ที่เขาเคยไปมา หลังจากปิดฟักแล้วก็ไม่รู้สึกอับและมีสายโลหะต่างๆเชื่อมต่อให้เข้ากับตัวถังห่วงโลหะก็ล็อกร่างกายของเขาด้วยนี่เป็นการป้องกันการรั่วไหลของพลังงานเมื่อเขาต่อสู้ในเครือข่าย การเชื่อมต่อทั้งหมดใช้เวลาประมาณห้านาทีและถังวูหลินก็รู้สึกเหมือนเป็นกรณีทดสอบ ต่อหน้าต่อตาฉันมืดสนิทและในขณะนี้เสียงอิเล็กทรอนิกส์ก็ดังขึ้นห้องโดยสารพร้อมแล้วคุณต้องการเชื่อมต่อกับ Star The Battle Network หรือไม่ เสียงอิเล็กทรอนิกส์มีกลไกมากและฟังดูอึดอัดถังวูหลินกล่าวว่าเชื่อมต่อ ร่างกายสั่นสะเทือนและมีกระแสไฟฟ้าแรงกระจายไปทั่วร่างกายรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตไปทั้งตัว ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนทั่วไปไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ หากคุณมีสมรรถภาพทางกายไม่เพียงพอเพียงสแกนร่างกายของคุณด้วยพลังงานนำทางวิญญาณนี้อาจทำให้คนทั่วไปได้รับความเสียหายอย่างถาวร ฉันแอบบ่นอยู่ในใจวินาทีต่อมาก็รู้สึกเวียนหัวเมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งความมืดที่อยู่ตรงหน้าเขาก็สว่างขึ้น ไม่มีความรู้สึกที่จะเข้าสู่โลกโดยตรงเช่นการเข้าถึงหลิงไถมาก่อนข้อมูลทุกประเภทปรากฏขึ้นต่อหน้าคุณ การสแกนร่างกายเสร็จสิ้นการเข้าถึงดาวต่อสู่สำเร็จกรุณาพูดสิ่งที่คุณต้องการทำแล้วจะประมวลผลเสียง ฉันต้องการสมัครการแข่งขันรู้สึกว่าไม่ไฮเทคมากนักถังวูหลินคิดอย่างลับๆเอาล่ะเริ่มสมัครได้เลยคุณชื่ออะไร ถังวูหลินลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วบอกชื่อจริงของเขานี่คือซูยี่เตือนเขาซูยี่เพิ่งบอกเขาว่าเหตุผลที่เขาถูกขอให้มาที่กองทัพเทพเทพโลหิตก็เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้ององกังวล ตัวตนของเขาถูกเปิดเผยที่นี่เขาปลอดภัยอย่างแน่นอนจะไม่มีใครมาที่นี่เพราะยกเว้นกองทัพเทพโลหิตเองและผู้นำระดับสูงของสหพันธ์ ไม่มีใครรู้ตำแหน่งเฉพาะของกองทัพเทพโลหิต และสถานะที่แยกออกมาของกองทัพเทพเทพโลหิตในกองบัญชาการทหาร อีกจุดหนึ่งคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับเครือข่ายการต่อสู้โต้หลัวคือการรักษาความลับข้อมูลภายในจะถูกบันทึกโดยสมองหลักของเครือข่ายการต่อสู้เท่านั้น หลังจากผ่านบันทึกแล้วปรมาจารย์ญาณมนุษย์ทุกคนที่เข้าร่วมในเครือข่ายการต่อสู้จะมีการตั้งค่าระดับระดับนี้ต้องผ่านการบันทึกเพื่อปรับปรุง แต่แม้แต่รัฐสภากลางก็ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลของผู้เข้าร่วมโดยพลการได้จะต้องได้รับอนุมัติจากที่ประชุมรัฐสภาทั้งหมด วิธีนี้จะป้องกันไม่ให้บุคคลบางคนที่มีเจตนาแอบแฝงสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆผ่านทางเครือข่ายการต่อสู้ได้ ระบบจะทำการสอบถามเป็นชุดลงทะเบียนตัวตนของถังวูหลิน คุณสามารถตั้งชื่อเล่นให้ตัวเองได้ ซึ่งจะเป็นชื่อที่คุณใช้แข่งขันและปรากฏตัวในอนาคต ถังวูหลินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าราชามังกรทองใช่ไหม ราชามังกรทองคุณแน่ใจเหรอ ถังวูหลินพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่งราชามังกรทอง ราชามังกรทองโปรดยืนยัน แน่นอน ขออภัยชื่อเล่นที่คุณเลือกถูกใช้ไปแล้ว เสียงอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าถังวูหลินเห็นหน้าของเขาในเวลานี้เขาคงจะพบว่าตอนนี้เขากลายเป็นคนดำไปแล้วเกิดอะไรขึ้น โปรดตั้งชื่อเล่นของคุณใหม่ เสี่ยวถังถังวูหลินพูดอย่างช่วยไม่ได้ ถังน้อยโปรดแน่ใจ แน่นอน เลือกชื่อเล่นสำเร็จแล้วถังวูหลินชื่อเล่นเสี่ยวถังมีพลังวิญญาณห้าสิบเก้าระดับ เขามีร่างกายที่พิเศษและถูกสงสัยว่าเป็นสายเลือดที่เหมือนมังกร ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขานั้นเกินกว่าสามัญสำนึก เขาเป็นจัดเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่มีความสามารถพิเศษการลงทะเบียนได้รับการอนุมัติแล้วฉันขอถามว่าคุณต้องการลงทะเบียนหรือไม่เข้าร่วมในการแข่งขันระหว่างดวงดาว เข้าร่วมถังวูหลินพูดรู้สึกตกใจในใจหลังจากที่พูดไม่ออกเมื่อตั้งชื่อมันก่อนหน้านี้เขาก็ค้นพบบางสิ่งที่มหัศจรรย์ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในแท่นขึ้นสู่สวรรค์ของเจดีย์โอนวิญญาณหรือหลังจากนั้นในโลกจำลองอื่นๆที่คล้ายคลึงกันมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากตอนนี้ นั่นคือไม่มีทางโต้ตอบได้แต่ในเวลานี้เสียงอิเล็กทรอนิกส์นี้สื่อสารกับเขาจริงๆไม่เทียบเท่ากับเครือข่ายการต่อสู้ดวงดาวที่สื่อสารกับเขา นั่นหมายความว่าอย่างไร ในที่สุดถังวูหลินก็เข้าใจแล้วว่าเทคโนโลยีขั้นสูงล้ำหน้าคืออะไรมันไม่ใช่ระบบจำลองแต่เป็นการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีสหพันธ์มาถึงจุดที่สามารถนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้กับระบบจำลองได้แล้วแม้ว่าระบบนี้จะยังดูหยาบมากและให้ความรู้สึกต่ำกว่าแพลตฟอร์มเมอร์เซนเชิญ มาก แต่หลังจากรวมเอาปัญญาประดิษฐ์เข้าไปแล้วมันก็เหนือกว่าแพลตฟอร์มเมอร์เซนเชิญมากในแง่ของระดับ การอัปเกรดโครงสร้างต่างๆภายในระบบไม่ใช่เรื่องยากปัญญาประดิษฐ์ชุดนี้หายากเสียงอิเล็กทรอนิกส์ที่ฟังดูมีกลไกมากควรเป็นความรู้สึกเริ่มต้นของปัญญาประดิษฐ์นี้ นี่เป็นครั้งแรกที่มีการนำปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้กับมนุษยชาติความหมายนี้ยิ่งใหญ่เกินไป การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการอนุญาตให้ปรมาจารย์วิญญาณได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆมากนักแต่เป็นการใช้การต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณจำนวนมากเพื่อทดสอบบทบาทของปัญญาประดิษฐ์ การปรับปรุงปัญญาประดิษฐ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีอีกครั้งสำหรับมนุษยชาติ ตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การต่อสู้ครั้งแรก แม้ว่าถังวูหลินจะไม่ประทับใจกับสหพันธ์เลย แต่เขาก็ต้องยอมรับว่านักวิทยาศาสตร์ของสหพันธ์นั้นยอดเยี่ยมมาก เขาไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์มากนัก แต่เขาสามารถจินตนาการได้ว่ามนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพียงใดเมื่อปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในด้านต่างๆท่ามกลางแสงและเงาชั่วพริบตาภาพตรงหน้าเขาก็เปลี่ยนไปและถังวูหลินก็พบว่าตัวเองอยู่บนถนนในเวลาเดียวกันมีเสียงหนึ่งดังก้องอยู่ในหูของฉัน คุณได้เข้าสู่แผนกตะวันตกแล้วโปรดปฏิบัติตามคำแนะนำไปยังพื้นที่การแข่งขันของแผนกตะวันตกเพื่อสัมผัสประสบการณ์นั้น ในเวลาเดียวกันให้เลือกวิธีการเข้าร่วมของคุณการต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณหรือการต่อสู้ด้วยเครื่องจักร ลูกศรที่มีแสงสีขาวจางๆปรากฏขึ้นต่อหน้าถังวูหลินตามลูกศรแล้วเดินไปข้างหน้าในไม่ช้าเขาก็เห็นอาคารขนาดใหญ่และสง่างามราวกับสนามกีฬาเขาสามารถเห็นได้ว่ามีคนมากมายเช่นเขากำลังเดินไปสู่สิ่งนี้ จากภายนอกมันเทียบไม่ได้กับการจำลองการขึ้นสู่สวรรค์สู่หลิงถ้าอย่างสมบูรณ์จริงๆยังมีอีกหลายส่วนที่จำเป็นต้องปรับปรุงระบบนี้แต่ตราบใดที่คุณพิจารณาถึงการมีอยู่ของปัญญาประดิษฐ์ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สำคัญนัก หลังจากที่ผู้คนหลั่งไหลเข้าสู่สนามแข่งขันขนาดใหญ่ของแผนกตะวันตกก็มีแสงวาบขึ้นมาต่อหน้าถังวูหลินและบางอย่างที่ดูเหมือนม่านแสงก็ปรากฏขึ้น กรุณาเลือกวิธีการเข้า ทั้งวูหลินเลือกทั้งการต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณและการต่อสู้ของเครื่องจักรโดยไม่ลังเลจากนั้นคำอธิบายใหญ่ก็ปรากฏบนม่านแสง ที่ด้านบนของคำอธิบายอักขระสี่ตัวการลงทะเบียนสำเร็จจะปรากฏขึ้นหมายความว่าเขาได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับกฎของการต่อสู้ด้วยเครื่องจักรและการต่อสู้ระดับปรมาจารย์วิญญาณ เนื่องจากต้องมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากทั้งสหพันธ์จึงแบ่งออกเป็นพื้นที่การแข่งขันแปด พื้นที่ และพื้นที่การแข่งขันจะพิจารณาจากตำแหน่งของห้องโดยสารดาวถังวูหลินอยู่ในเทือกเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นแน่นอนว่าเขาอยู่ในฝ่ายตะวันตก หุ่นจักรกลที่เข้าร่วมในการต่อสู้เมชาสามารถเลือกได้เฉพาะการต่อสู้ระยะประชิดหรือการต่อสู้ระยะไกลเท่านั้นและไม่มีตัวเลือกอื่น ความคิดเห็นคือการต่อสู้ด้วยเครื่องจักรจะแข่งขันกันด้วยทักษะการควบคุมเครื่องจักรอย่างแท้จริง และคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องจักรมาตรฐานการแข่งขันล่วงหน้าไม่สามารถใช้กลไกแบบกำหนดเองใดๆได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นเรื่องที่ลำบากมากสำหรับผู้เชี่ยวชาญหุ่นจักรกลหลายคนทุกคนคุ้นเคยกับหุ่นจักรกลของตัวเองหากคุณใช้หุ่นจักรกลที่ไม่คุ้นเคยโดยสิ้นเชิงประสิทธิภาพการต่อสู้ของคุณจะลดลงอย่างมาก อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาถึงระยะเริ่มแรกของระบบนี้ถังวูหลินรู้สึกว่ามันเข้าใจได้อย่างไรก็ตามหากทุกคนนำเครื่องจักรจริงเข้ามาจะต้องใช้กระแสข้อมูลมหาศาลเพียงใดจึงจะเสร็จสมบูรณ์ ยิ่งไปกว่านั้นในความเห็นของเขาสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นจักรกลควรแข่งขันด้วยคือหมายเลขฐานของตนเอง แม้ว่าเมชาจะเป็นมาตรฐานแต่ความสามารถของปรมาจารย์จิตวิญญาณก็สามารถใช้กับหุ่นจักรกลได้ในทางกลับกันการต่อสู้ของหุ่นจักรกลประเภทนี้ยุติธรรมมากกว่า การต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณนั้นง่ายกว่ามันเป็นการแข่งขันโดยตรงการต่อสู้บนสนามแข่งขัน การแข่งขันทั้งสองรายการจะเริ่มต้นด้วยรอบแบ่งกลุ่มและผู้เข้ารอบสามสิบสอง อันดับแรกในรอบแบ่งกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ระบบการแข่งขันของการแข่งขันระดับภูมิภาคจะพิจารณาจากจำนวนผู้เข้าร่วมโดยรวมเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดแบบแพ้คัดออกโดยมีการแข่งขันแบบแพ้คัดออกเป็นหลัก กฎนั้นง่ายมากเพราะในเครือข่ายการต่อสู้ดวงดาวไม่มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ปล่อยวางแสดงความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณเอาชนะคู่ต่อสู้และมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้ามันง่ายมาก อย่างไรก็ตามยิ่งระบบการแข่งขันเรียบง่ายการแข่งขันก็จะยิ่งโหดร้ายมากขึ้นรอบน็อกเอาท์หมายความว่าตราบใดที่คุณโชคไม่ดีและเจอคนที่แข็งแกร่งในแนวหน้าเกมก็จะจบลง ทั้งบูลินอดไม่ได้ที่จะกระตุกมุมปากของเขาเมื่อเขาคิดถึงโชคอันเหลือเชื่อของเขาเมื่อแข่งขันในทวีปชิงหลัวฉันหวังว่าในเครือข่ายการต่อสู้ระดับดาวนี้ โชคของฉันจะดีขึ้นอย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรดูเหมือนว่ามันยากเกินไปสำหรับฉันที่จะเข้าสู่สามอันดับแรก ความแข็งแกร่งที่อยู่ด้านล่างระดับโต้หลัวและอาณาจักรของชุดเกราะที่อยู่ด้านล่างชุดเกราะต่อสู้สามตัวละคอระ ฉันไม่รู้ว่าพันธมิตรจะเข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วยหรือไม่ คงเป็นทางเลือกที่ดีหากระบบอัจฉริยะนี้จะไม่เปิดเผยตัวตนของพวกเขาอย่างน้อยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสังเกตเห็นในช่วงแรกๆน่าเสียดายที่ไม่มีแมตช์คู่หรือแมตช์ทีมไม่อย่างนั้นความแน่นอนก็จะมากขึ้นจริงๆแน่นอนเขาแค่คิดเกี่ยวกับมัน ตอนนี้เขาไม่ได้รวมตัวกับเพื่อนๆแม้ว่าจะมีการแข่งขันเช่นนี้พวกเขาอาจไม่สามารถเข้าร่วมได้ หลังจากอ่านแล้วถังวูหลินก็โบกมือและม่านแสงที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ปิดลงเอง จากนั้นเขาก็เดินไปรอบๆสนามโดยดูสถานการณ์ในสนามแข่งขันก่อนเสมอทำความคุ้นเคยกับทุกสิ่งที่นี่ แผนผังสนามไม่ซับซ้อนแต่ยังดูสวยงามมากมีสถานที่ไม่กี่แห่งที่สมควรได้รับความสนใจของเขา สนามกีฬาแบ่งออกเป็นพื้นที่การแข่งขันหุ่นจักรกลและพื้นที่การแข่งขันปรมาจารย์จิตวิญญาณสำหรับปรมาจารย์ตวิญญาณที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันสองรายการพร้อมกันระบบจะจัดเวลาเซ ตอนนี้ทั้งสองดิวิชั่นก็มีประสบการณ์อยู่บ้างตราบใดที่คุณทำการเลือกคุณสามารถเข้าร่วมและแข่งขันในเกมที่คุ้นเคยได้แต่ต้องเสียเงินเหรียญของรัฐบาลกลาง มันต้องเสียเงินหรือเปล่าในฐานะผู้ชายขี้ตระหนี่ ถังวูหลินเบิกตากว้างทันทีไร้มนุษยธรรม แถมราคาก็ไม่ถูกจริงๆราคาการใช้ห้องต่อสู้หนึ่งครั้งในพื้นที่หุ่นจักรกลคือ สองพัน เหรียญรัฐบาลกลาง และราคาของห้องต่อสู้ในพื้นที่มาสเตอร์วิญญาณคือ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหรียญรัฐบาลกลางใช้เพียงครั้งเดียวสามารถต่อสู้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทำไมไม่คว้ามันถังวูหลินพูดไม่ออก มันไม่เร็วเท่ากับการหาเงินแบบนี้ในขณะนี้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างๆเขาเมื่อเขาหันศีรษะไปมองก็เห็นว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งมีคนอยู่ข้างๆเขาอีก หลังจากเข้ามาที่นี่การปรากฏตัวของทุกคนก็ถูกปกปิดในระดับหนึ่งและทุกคนก็สวมหน้ากากบนใบหน้าหน้ากากเป็นสีขาวทั้งหมดมองไม่เห็นหน้าเสื้อผ้าเป็นสีเทาและล้วนแต่ดูธรรมดามาก มีเพียงชื่อเล่นของเขาลอยอยู่เหนือหัวของเขาเท่านั้น คนตรงหน้ามีชื่อเล่นลอยอยู่เหนือหัวระหว่าง สี่ถึงหก ชื่อแปลกๆนิดหน่อย วางมือไว้ใต้โลงศพคุณต้องการเงินถังวูหลินถอนหายใจ ระหว่าง สี่ถึงหก โมงเขาพยักหน้าเห็นด้วยถ้าอย่างนั้นคุณจะลองไหม ถังวูหลินพูดอย่างช่วยไม่ได้ฉันต้องมีประสบการณ์แต่ฉันไม่รู้ว่าจะโอนเงินของสหพันธรัฐไปได้อย่างไร ก่อนที่เขาจะพูดจบปัญญาประดิษฐ์ก็แสดงความสามารถอันทรงพลังของมันทันทีหน้าจอแสงแวบวับและเสียงอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้นในหูของเขาว่าคุณอยากจะชาร์จพลังไหม ถังวูหลินอดไม่ได้ที่จะกัดฟันสหพันธ์ทำได้ดีในเรื่องนี้ เติมเงิน ก่อนอื่นเติมเงิน หนึ่งหมื่น สกุลเงินของรัฐบาลกลางถังวูหลินกัดฟันและใช้บัตรสหพันธรัฐเพื่อเติมเงิน หนึ่งหมื่น หลังจากชาร์จแล้วเขาพบว่ามีเส้นตัวเลขปรากฏขึ้นที่มุมซ้ายล่างของการมองเห็นซึ่งก็คือ หนึ่งหมื่น พอดี เรามาลองดูกันไหมดูเหมือนว่าการชาร์จจะเสร็จสิ้นภายในสี่และหกนาทีและเขาก็ส่งคำเชิญไปยังถังวูหลิน ระหว่าง สี่ถึงหก ขอเชิญคุณเข้าร่วมการต่อสู้และคุณต้องจ่าย หนึ่งพัน เหรียญของรัฐบาลกลางเพื่อเข้าสู่ห้องการต่อสู้ อย่างไรก็ตามเพียงเพื่อให้รู้สึกถังวูหลินก็คลิกยอมรับ ทันใดนั้นมีแสงสองดวงส่องลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนพวกเขาทั้งสองพร้อมๆกันดวงตาของพวกเขาเบลอและพวกเขาก็เปลี่ยนสถานที่ในเวลาต่อมา มันให้ความรู้สึกเหมือนสนามกีฬาจริงทุกประการและใหญ่กว่าอีกด้วยเวทีการแข่งขันขนาดยักษ์ย้ายเส้นผ่านศูนย์กลางกว่าสามร้อยเมตร อลังการยิ่งใหญ่มีพื้นที่จัดแสดงเพียงพอมีที่นั่งมากมายรอบสนามแน่นอนว่าไม่มีใครชม สาม สอง หนึ่ง ไปกันเถอะ เสียงอิเล็กทรอนิกส์นั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมาไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยทั้งสองฝ่ายปรากฏขึ้นที่ระยะหนึ่งร้อยเมตรจากนั้นนับวินาทีโดยตรงเริ่มเลย ทั้งวูหลินมองดูระหว่าง สี่ถึงหก คนและอีกฝ่ายก็มองมาที่เขาเช่นกันช่วงเวลาต่อมาทั้งสองคนรีบวิ่งเข้าหากันในเวลาเดียวกัน
หายตัวยอดใหม่ต้นทองพูดว่าไม่ใช่หนานะถ้ามีส่งมาตวย
และไม่มีใครปล่อยวิญญาณการต่อสู้ออกมาตั้งแต่แรก
เด้อตยบอกเกิน เที่ยงคืน
ทั้งวูหลินก้าวไปข้างหน้าหายใจอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสี่หรือหกครั้งระยะทางหนึ่งร้อยเมตรมาในทันที และเมื่อระยะทางน้อยกว่ายี่สิบเมตรพวกเขาก็เกือบจะปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์